สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไก่มาอัปเดตไอ้บ่อตั๊กแตนนะจ้า มื้อนี้ย้ายบ่อตั๊กแตนออกจากตรงฮ่มเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันบ่มีฝนแล้วนะจ้า อันนี้แม่เพิ่นจะเตรียมมันเอาไข่เนาะจ้า เพิ่นก็เลยทำความสะอาดบ่อก่อนนะจ้า เอาขี้ตั๊กแตนออกจ้า เอาขี้แล้วก็เอาพวกเศษหญ้านะจ้ะ เศษหญ้าแห้งๆ เป็นก้าน เอาออกนำ เฮ็ดให้ตั๊กแตนในคอกตั๊กแตนบ่มีกลิ่นเนาะจ้ะ สะอาด ก่อนที่จะเอาไข่ตั๊กแตนนี่ เอาทรายเข้ามาเนี่ยจ้ะ เราก็ต้องเมี้ยนขี้เมี้ยนอิหยังให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ นี่ตั๊กแตนตอนเช้าแล้วจ้ะนี่ ประมาณ 6 โมงกว่านี่ล่ะ เพิ่นเมี้ยนขี้แต่เช้าแล้วจ้ะ ตั๊กแตนมันเริ่มเกาะกันแล้วจ้ะ กำลังเตรียมผสมพันธุ์จ้ะ ตั๊กแตนก็ไปเกาะอยู่ด้านบนนะจ้ะ อายุประมาณ 37 38 มื้อแล้วจ้ะ พอเอาคอกตั๊กแตนออกมานะจ้ะ ด้านบนนี่ เพิ่นก็สิใส่มุงด้วยผ้าสแลนนะจ้ะ พรางแสงให้ตั๊กแตน เพราะว่าแดดบางเทื่อแดดมันก็จัดเกินไปเนาะ ตั๊กแตนย้านมันตายนะจ้ะ ก็ให้แดดมันส่องเข้ามาในคอกอยู่ แต่ว่าพรางแสงเพื่อป้องกันแดดจัดเกินไปนะจ๊ะ นี่ด้านข้าง สิพรางแสงนิดนึงจ้ะ อีกคอกหนึ่งก็ไล่เลี่ยกันนะจ๊ะ นี่บางโตก็เริ่มลอกคราบมีปีกแล้วจ้ะ แต่ว่ามีปีกหลายแล้วจ้ะ ก็สิไล่กันเนี่ยจ้ะ คอกนี้ไปเปิดเลย บางตัวก็ยังเป็นกักอยู่ บางตัวก็เป็นปีกจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวบดให้ตั๊กแตนจ้ะ เสริมจากที่กินหญ้านะจ๊ะ เวลาเฮาเอาข้าวบดให้ตั๊กแตนนี่ก็ลดปริมาณของหญ้าลงได้หลายเลยจ้ะ ในกรณีคนที่บ่มีหญ้าหรือว่าบ่มีก้านกล้วยหลายนะจ๊ะ เฮาก็เอาข้าวบดให้ตั๊กแตนกินได้เลยจ้ะ เพื่อเพิ่มโปรตีนหรือว่าเฮ็ดให้ตั๊กแตนอิ่มท้องกว่าหญ้านะจ๊ะ นี่เป็นข้าวที่อยู่ในถาดนะจ๊ะ ตั๊กแตนหลายมากคักเลยจ้ะนี่พี่น้อง เกาะเต็มเลยจ้ะ ดำๆ นี่เป็นตั๊กแตนหมดเลย จ้า หลังจากทำความสะอาดคอกแล้วนะจ๊ะ คอกตั๊กแตนแล้วนะจ๊ะ เฮาก็เอาทรายมาใส่นะจ๊ะ อันนี้เป็นทรายที่ผสมกับ ใส่น้ำนิดนึงนะจ๊ะ เพื่อให้ทรายมีความชุ่มชื้นนะจ๊ะ มีความเย็นเนาะ เวลาตั๊กแตนไข่ลงไปนี่ ไข่มันก็จะได้บ่แห้งเกินไปนะจ๊ะ นี่จ้ะ ทราย แล้วก็ข้างบนเนี่ย ตรงฮองทรายก็จะเป็นนี่จ้ะ เป็นผ้ากระสอบเนาะจ้ะเนาะ เพื่อป้องกันทรายมันนั่นนะจ๊ะ ทรายมันไหลออกไปเนาะ ผ้ากระสอบ เฮาก็เฮ็ดทรายพูนๆ ขึ้นมาจั่งซี้นะจ๊ะ พูนๆ เพราะว่าเวลาไข่ตั๊กแตนมันจะมีความยาวเนาะจ้ะ เวลาไข่ตั๊กแตนมันไข่ลงไป ไข่มันก็สิยาวลงไปในทรายนะจ๊ะเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดพูนๆ สูงๆ ให้ตั๊กแตนไข่นะจ๊ะ นี่จ้ะ กองทรายนะจ๊ะ ความสูงประมาณ นี่ ลองเอา นี่ คันสูงได้หลายเท่าใดฮ่งดีนะจ๊ะ ประมาณนั้น เคิ่งฝ่ามือเฮานี่เนาะจ้ะเนาะ เคิ่งฝ่ามือหรือว่า ถึงข้อมือ ถึงข้อมือเลยก็ได้จ้ะนี่ ความสูงของทรายนะจ๊ะ เฮาเฮ็ดพูนๆ จั่งซี้เนาะ แล้วก็เอาอาหารให้ตั๊กแตนกินเนาะ สิมีหญ้าหวาน ก้านกล้วย หญ้าขน แล้วก็มีข้าวบดนะจ๊ะ ฮำหรือว่าฮำก็ได้ ฮำอ่อนก็ได้ ให้กินเสริมกันไปนะจ๊ะ ตั๊กแตนก็สิหุ้มอยู่นำใบกล้วยนะจ้ะ กำลังกินใบกล้วยอยู่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้านะจ้ะ นี่แดดส่อง แดดออกแล้วนะจ้ะ แดดออกเข้ามาในคอกตั๊กแตน เพราะว่าย้ายออกไปตรงกลางแจ้ง แต่ว่าก็มุงผ้าสแลงให้ตั๊กแตนอยู่นะจ้ะ แดดออกแล้ว ตั๊กแตนก็มักแดดนะจ้ะ คันตั๊กแตนถืกแดดจั่งซี้ ตั๊กแตนก็สิใหญ่เร็วเด้อจ้ะ สังเกตเบิ่ง แล้วก็ซื่น แล้วก็บ่เหงาเด้อจ้ะ คันสมมุติว่าช่วงที่ฝนตกหนักๆ นะจ้ะ ช่วงที่ฝนตกหนักๆ แล้วก็มันก็ครึ้มนะจ้ะ บ่มีแดดนี่ ตั๊กแตนเหงา บ่กินฮอดอาหารนะจ้ะ กินแต่ก็บ่กินหลายนะจ้ะ แต่ว่าคันแดดออกจั่งซี้ ตั๊กแตนก็สิกินอาหารดีเด้อจ้ะ กินอาหารอย่างดีเลย จ้ะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆ กันนะจ้ะ การอัปเดตคอกตั๊กแตนของไก่นะจ้ะ หลังจากที่ย้ายออกมากลางแจ้งแล้วนะจ้ะ เพราะว่ามันเซาฝนตกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเดือน เข้าเดือนหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะ เดือนตุลาแล้วจ้ะ ฝนเซาตกแล้วนะจ๊ะ ก็เลยเอาออกมาตรงกลางแจ้ง ให้ถืกหมอก ถืกแดด ตั๊กแตนจะได้แข็งแรงนะจ๊ะ เลียนแบบธรรมชาตินะจ๊ะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆ นะจ๊ะ การอัปเดตตั๊กแตนของสวนของไก่นะจ๊ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดนะจ๊ะเนาะ คันมีการอัปเดตหรือว่าเก็บไข่ตั๊กแตน คลิปหน้าไก่ก็เอามาฝากเพื่อนๆ ตามเคย ให้เพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่แหน่เด้อจ้า ไก่ก็สิอัปเดตลงมาให้เพื่อนๆ ให้ได้รับชมนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ไก่ก็ขอลาไปก่อนจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า